มาครับมาดูเหลี่ยมแก้มือครับ เหลี่ยมนี้เจ้าตาตี เองนะครับเหลี่ยมนี้ มาดูเจ้าตาตีนะครับตอนนี้ เจ้าตาขอแก้มือครับขอตีเองบ้างครับ ตอนนี้แต้ม 2-1 นะครับ พี่หนุ่ยนำนะครับ ดูครับ เกมนี้ก็น่าจะสูสีขึ้นมาอีกหน่อยครับ สกอร์ 1-2 ครับ ติดซ้ายครับ ยังได้นะครับเจ้าจีนตักหลังเท้าขึ้นมา โอ้โห ยกได้ก็หายเหมือนกันครับฝั่งนี้2-1ครับ ฝั่งเจ้าแสบนำอยู่นะครับ เอาครับติดนะครับลูกนี้ เอาล้นครับ
เตะเอาไปพูดละ200 3 2
ไปต่อบอพี่เอาเลย
พี่หอย เอาไปพูด200เสียบักเต้ด้วยนี่ เอาไปดิ
พี่หนุ่ยก็มั่นใจเหมือนกันนะครับ2-1ครับ ครับเอา ล้นครับ
จับ
ติดครับโอ้โห โอ้โห สกอร์ 3-1นะครับ เจ้าตาตีไม่ลงนะเมื่อกี้นี้ห่างครับติดหลังเท้าครับ โอ้โหล้นครับตรงนี้ ดาบสองติดเข่าครับ ยังอยู่ครับ แกข้ามไปก่อนครับเอายังอยู่ครับ โอ้โหเหนียวมากครับฝั่งนี้ ล้นครับ ฟาวครับตรงนี้ ราคาอยู่ฝั่งนี้แล้วนะครับ สวัสดีครับพี่วัด เจ้าจีนยกห่างนะครับ เจ้าต้าก็ ตียากครับ ถ้ายกปีนๆนี่พอตีได้ครับอย่างนี้ ถ้ายกห่างนี่ก็ลำบากครับเพราะฝั่งนี้ก็พื้นดีครับ พี่โน้แบ่งมาแม่3-2มาดิ
เอา
3-2แบ่งมา
ห้องฟังบุญต่อดิ
บอเลยเอา ผมคิดว่าเจ้าจีได้ราคา เอาแล้วครับเจ้าขวัญแตกครับ ลงสนามฝั่งเจ้าจีนต่อนะครับแต่ตอนนี้ ราคาอยู่ที่เสมอครับ เอาขวัญหลุดอีกแล้วครับโอ้โหเจ้าขวัญ เจ้าขวัญหลุดนะครับเมื่อกี้นี้2 เม็ดติดเลยครับหน้าซ้ายครับ บอจะเอารถ อย่าบังแม่เจ้าก็ได้ ครับเจ้าขวัญเริ่มจับทางได้แล้วครับ โอ้โหยกสวยครับ
เล่นทุกวันเนี่ย เล่นทุกวันเลย
สวัสดีครับน้องเต้ที่แชร์เข้ากลุ่มตะกร้อให้แล้วครับครับผม สวัสดีครับอาจารย์วิรัตครับ ชมตะกร้อมันๆครับโอเคเจ้าจีนตีแพ้ไปแล้วครับ ตอนนี้ก็เลยมาเปลี่ยนเจ้าต้าครับ ดีนะครับเจ้าสนามยังให้แก้นะครับ ห่างนิดหน่อยนะครับลูกนี้ เกือบโดนเกี่ยวครับ3-4นะครับ โอ้โหลูกนี้ออกเยอะครับ ขวัญบอกรับไว้ก่อนครับ ติดเกี่ยวครับ เสียนะครับโดนต้นไม้
มันไม่กระดิก พี่แซงเอาไป200
ไม่เอา ฝั่งนี้เหรอ
แต่สูสี ถ้ายกเข้านี่ก็เจ้าต้าก็ตีไม่ได้เกี่ยวนะครับ ดูลูกเสิร์ฟเจ้าจีนบ้างครับ3-4ครับ โอ้โหลูกนี้ เจ้าขวัญมีอาการนะครับ ไล่ซ้ายครับ
พี่มือเสือหน่อย200
เจ้าขวัญมีอาการไล่ซ้ายนะครับ ไปปลายจีนตาอาจจะกลับมาแซง เวทใหญ่ได้ใช่ครับ เจ้าจีน นี่ได้เกมรับครับแล้วก็ได้ลูกเสิร์ฟครับเจ้าจีน ที่แพ้ไปในเจ้าจีนไม่ใช่ตะกร้อ หัวอาชีพครับก็ตามราคาครับ อันนี้ผมเข้าใจนะครับว่าตะกร้อเราไม่ใช่หัวอาชีพไปแลกเวทพี่หนุ่ยก็ เหนื่อยนะครับแต่เกมรับนี่ผมยอมรับครับ ตาเอาหน่อยสู้ๆครับ ถ้าตาแพ้รอบนี้ก็ เอารถสไลด์มา <laughs> เอารถสไลด์พี่อ้วนมารับหน่อยนะครับเจนุ้ย ตอนนี้สกอร์ เรามาดูสกอร์กันครับ4-5ครับตอนนี้ สนามในน้องสนามลงไม่อัดนะครับ แถวบางนาครับผม
ปันยืนปิดซ้ายเยอะๆน้อง
5-4ครับ เจ้าจีนตอนนี้เจาะ ไล่ซ้ายอย่างเดียวครับ ติดเกี่ยวครับ อย่างนี้ก็ระเบิดลงโอ้โห เจ้าตามีเสียงแล้วครับตอนนี้ ถ้าไม่มีเสียงก็ คงจะหมด ที่มาส่งน้องด้วย สงสัยจะได้เอามอไซค์ไปส่งน้องต้าแล้วครับเจนุ้ย ถ้าแพ้รอบนี้ นี่เกมที่3แล้วนะครับ เจ้าต้าบอกขอตีเองบ้างครับ แต่เหลี่ยมนี้ผมว่าออกเจ้าต้านะครับเพราะผมคิดว่าเจ้าต้านี่เป็น ตีหัวอาชีพกว่าครับ จีนนี่เป็นตัวยกนี่ผมว่าเหมาะสมแล้วครับ เจ้าจีนแพ้ไป2เกมมีทุกคนจะจีบเตะกับเจ้าจีนนะครับ ไม่มีใครกลัวเจ้าจีนเลยครับเหลี่ยมหัวนี่ บอกให้เอาหัว หลังตาอ้วนมาใช้ <laughs> เอาหัวพี่อ้วนนี่ก็ใช้ได้ครับหัวหลังพี่อ้วนนี่โหดมากครับ4-6ครับเกม12ไม่ดูนะครับ ดูตัดลุงนี้ครับ เจ้าจีนโรยมาอย่างนี้ก็ ไม่ได้เกี่ยวสิครับ เจ้าต้ามีเสียงแล้วครับตอนนี้ วันก่อนเจ้าต้ามาต่อผู้กองกับเจ้าแซม 2-1 นะครับ เจ้าต้าบอกตีไม่ลงครับปวดคอครับ วันนี้ก็เลยไม่ขอต่อครับขอต่อ 3-2 ดีกว่า ติดเกี่ยวครับโอ้โห นิดเดียวครับ บอกต้าว่าแม่นุ้ยอยู่ด้วย ครับดูเจ้าตาครับตรงนี้ ลูกนี้ก็สวยนะครับ ตาบอกมีพลังแล้วครับตาบอก ตาแม่นุ้ยดูอยู่นะตา เดี๋ยวถ้าแพ้เซตนี้เดี๋ยวรถสไลด์มารับนะ <laughs> มันมานะครับวันนี้บวกนิดหน่อยครับวันนี้เล่นขานอกนะครับไม่ได้เตะเองครับ โอ้โหติดเกี่ยวยังอยู่นะครับ ดาบสองห่างครับ เรียบร้อยดีครับลูกนี้ระเบิดลง โอ้ นี่ครับเจ้าตาครับ โอ้โห ผมก็ว่าเจ้าหนึ่งน่าจะชนะนะครับเมื่อคืนนี้ครับเพราะ ผมมองเวท เจ้าหนึ่งก็เวทชงหัวอาชีพไปแล้วครับ แล้วก็เคยเล่นกับพี่เอประจำครับผมคิดว่าน่าจะกินครับเหลี่ยมนี้ ผมมองดูครับ เอาครับ เตรียมสิครับอย่างนี้โอ้โหมีหัวหลังแล้วครับ เจนุ้ยครับมีหัวหลัง พี่อ้วนแล้วนะครับ บอกพี่อ้วนเข้ามาดูหน่อยครับหัวหลังนี่ครับเอามาใช้แล้วครับ แต้มนี้ขาดนะครับ8-4ครับ โอ้โหเจ้าจีนออกลูกเสิร์ฟดีครับตรงนี้ เสิร์ฟพลิกเน็ต2ลูกติดเลยครับ สุดยอดครับ ขอบคุณครับ9-4ครับตัดยอดโอ้โหนิดเดียวครับลูกนี้ คิดว่าข้ามแล้วครับ4-9ครับ ลูกนี้ไล่หน้าขวาครับ โรยเบาๆโอ้โห ตาขึ้นไปค้างแล้วก็สะบัดครับ เหมือนพี่อ้วนบางเลนเลยครับ สงสัยก๊อปปี้กันมาครับดูท่าตีหัวแล้วครับ หัวเจ้าต้าสงสัยพี่อ้วนบางเลนสอนมาแน่เลยครับเจนุ้ย ดูลูกนี้เอาล้นครับ ล้นอย่างนี้ก็ ระเบิดลงโอ้โหสบายครับเจ้าต้าบอกถ้าให้ต้าตีต้าบอกสบายสบายครับอย่าให้จีนตีนะครับ จีนตีนี่ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ครับ เหมือนภูมิจะขึ้นครับถ้าเจ้าจีนตีนี่ โอ้โหพลิกเน็ตอีกแล้วครับแต่ก็ยังอยู่นะครับ อุ้ยตีเกี่ยวหลังเท้า ไปแล้วครับต้นไม้แล้วครับเจ้าต้า ตีเข้าป่าไปแล้วครับลูกนี้ แต้มค่อนข้างขาดนะครับ 4-10นะครับ ลูกนี้ครับโอ้โหหน้าเน็ตอย่างนี้ก็หายดิครับ เจ้าตาขึ้นไปค้างเลยครับ เอ1ชนะขาดไป2เซตรวดฟอร์มเอยังเก่งมากสุดยอดครับพี่เอต้องยอมรับครับ พี่เอหัวนี่ ถ้ายืนกับหนึ่งนี่ก็หาที่ลงยากครับเพราะเจ้าหนึ่งช่วงนี้ฟิตมากครับ ยิ่งได้ซ้อมกับ พี่อ้วนครับสนามบางเลน มีเวลาได้ซ้อมแล้วได้เล่นเต็มที่นี่ก็กินเจ้าหนึ่งยากครับ ช่วงนี้เจ้าหนึ่งยิ่งฟิตอยู่ครับ หาตัวจับยากครับโอ้โหลุงนี้ พี่เอก็หัวอาชีพด้วยครับเกมรับก็แน่นครับพี่ โอ้โหลูกนี้น่าเสียดายครับ ใครชนะอยู่ ใครชนะเจอเฟิร์นนะครับ เฟิร์นกุ้งใช่ไหมครับ
ตาศูนย์อยู่ไหนอ่ะ
ห่างนิดหน่อยครับ โอ้โห ไม่มีผลนะครับ ห่างนิดหน่อยเจ้าต้าก็ตีได้นะครับ
ขับรถให้ตาศูนย์อ่ะ
วันนี้ยังไม่มีเหลี่ยมนะครับแต่จีบไปแล้วครับหนึ่งเหลี่ยมครับยกให้โอโลโน่นะครับ ยกให้พี่โอโลโน่นะครับ พี่โลโน่แลกข้ามกับผู้กองนะครับ พี่สุชาติยกให้นะครับ พี่สุชาติยกให้ผู้กองนะครับ ผมยกให้พี่โอโลโน่นะครับ เราจะได้ตีคู่หนึ่งนะครับหัวแปรครับ4-10ครับ เอาแล้วครับเจ้าขวัญก็เสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ
มันเล่นเยอะ มันกินข้าวยังถามไอ้ขวมันกินข้าวถามมันดิ
10-4ครับ หยอดโอ้โหนิดเดียวครับเจ้าจิน ใครก็ได้วาซัน เอาอย่างนี้ดีกว่าน้องเฟิร์นใครแพ้นี่เสียปลาหมึกเลยครับ <laughs> ไม่ต้องกินตังครับกินปลาหมึกแทนครับ โอ้โหเกือบติดเกลียว10-4นะครับ ห่างครับอย่างนี้ก็แปรข้ามครับเหมือนพี่หนุ่ยจะไม่เอาแล้วนะครับดูแล้วครับ เอายังติดครับ เอาลูกนี้สวยเอายังติดเหมือนเดิมครับ เจ้าตาเกี่ยวหลังเท้าลูกนี้โอ้โหไล่หน้าขวาครับ โอ้โหหน้าขวาสุดมากครับลูกนี้ เรื่องนี้ใช่ครับ ตาแพ้ไป2เกมนะครับเดี๋ยวนี้ขอตี ก็ยังดีครับเจ้าบ้านยังให้แก้นะครับ แต่ก็ติดราคาซ้อมนะครับก็ ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ขานอกก็น่าจะพอได้อยู่ครับ4-11ครับ เสริมไม่กินเจ้าจีนอย่างนี้ก็ ระเบิดลงโอ้โหสุดยอดครับเจ้าตา
โดดก็ฝังแล้ว
รอว่าถามสองเขารอมา400แม่ก็บอกเอาก็บอกนะ
บอกให้เจ้ารถ เจ้าตาคิดว่าจะตีเข้ากลางครับลูกนี้4-11ครับ ดูเจ้าจีนยกโอ้โห <laughs> ลูกนี้ เจ้าต้าจะใช้หัวหลังนะครับลูกนี้ จะใช้หัวหลังเหมือนพี่อ้วนนะครับเหมือนพี่อ้วนบางเลนครับ แต่น้ำหนักไม่ได้นะครับ กลายเป็นหัวหยอดนะครับ5-11แล้วครับ โอ้โห เจ้าแซมจะตัดหยอดนะครับลูกนี้
มันไม่ยอมหรอกแต่ มันไม่มีทางไปแล้วไง
เรียบร้อย เอ้าตอนนี้ป่ะ เดี๋ยวค่อยไปใส่รองเท้ากันจ้ะ เกมครับ